สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมารีวิว ข้าวต้มคัพ รสปลาทรงเครื่องตรามาม่านะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหน้าของกล่องนะครับ เขาเขียนว่าข้าวต้มคัพ ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป รสปลาทรงเครื่องตรามาม่า และเขาบอกว่า ไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล โซเดียม หนึ่งจุดศูนย์สอง มิลลิกรัมนะครับ น้ำหนักสุทธิ สี่สิบ กรัมครับ คราวนี้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของถ้วยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับ มีข้าวอบแห้ง เกลือ น้ำตาล เต้าเจี้ยว พริกขี้หนูเขียว เนื้อปลาอบแห้ง กระเทียม ขิง ข่าผง ครีมเทียม ใบหอมอบแห้ง กากกระเทียมเจียว อู้ เยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านในนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ มีซองน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ ต่อไปก็ซองข้าวนะครับ ต่อไปก็เป็นช้อนแบบพับได้นะครับ คนพอดีเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มทำเลยนะครับ โอ้หอมมากเลยเกิดนะครับ ดูนะครับ เราจะเทแล้วนะครับ คราวนี้ก็น้ำร้อนนะครับ เทจนจนถึงขีดเลยนะครับ ก็จะมีขีดบอกนะครับ จากนั้นก็คนๆนะครับ อันนี้ก็ปิดฝานะครับ ฝาก็จะปิดได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ข้าวถึงจะสุกนะครับ ครบห้านาทีแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเปิดฝาดูกันนะครับ ว่าข้าวต้มในถ้วยจะเป็นยังไงนะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้ผมก็จะใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ ข้าวต้มปลาขาดไม่ได้เลยนะครับ คนอีกรอบนะครับ คราวนี้เพื่อที่จะเห็นชัดๆนะครับ เราก็จะเทใส่ถ้วยเลยนะครับ ให้ผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ ถ้าผู้ชมทานที่บ้านก็ เติมผักเติมเนื้อสัตว์เนื้อปลานะครับตามใจชอบเลยนะครับ เหมือนกับหน้าถ้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาที่ซื้อมานะครับ สิบแปดบาท หาซื้อตามเซเว่นนะครับ โอ้ลืมบอกไปนะครับ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารก็มีนะครับ มีถั่วเหลือง แป้งสาลี ปลา ไข่นมนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ